สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องตัวผกผันของความสัมพันธ์นะคะหรือว่า inverse of relation นะคะบทนิยามของเขาก็คือตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ก็คือความสัมพันธ์ซึ่งเกิดจากการสลับที่ของสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังในแต่ละคู่อันดับที่เป็นสมาชิกของ R นะคะสัญลักษณ์นี่เราก็จะเป็น R แล้วก็เลขยกกำลัง-1แบบนี้นะคะอาจจะอ่านว่าตัวผกผันของ R หรือ inverse ของ R หรือ R inverse นะคะ ทีนี้จากบทนิยามนะคะเราก็จะได้ว่าโดเมนของ R เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ range ของ R inverse นะคะแล้วก็ range ของ R เนี่ยจะมีค่าเท่ากับโดเมนของ R inverse นะคะเด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะ จงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ในแต่ละข้อต่อไปนี้โดยที่ข้อที่1ของเรามี R ที่เป็นเซตของคู่อันดับ1 2คู่อันดับ3 4คู่อันดับ5 6นะคะ เขาบอกว่า ตัวผกผันของ R มันเกิดจากการสลับที่สมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังใช่ไหม R inverse ของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น เซตของ นะคะแป๊บหนึ่งคุณครูขอมองก่อน เซตของ คู่อันดับนะคะสลับที่ก็จะได้เป็นคู่อันดับ2 1คู่อันดับ4 3และก็คู่อันดับ6 5นะคะ อันนี้ ต่อไปข้อที่2เช่นเดียวกันนะคะ R ของเราก็คือ คู่อันดับ 1A คู่อันดับ 2B คู่อันดับ 3C และคู่อันดับ 4D ดังนั้น R inverse ของเรานะคะก็จะได้เป็น อะไรคะ แน่นอนก็แค่เอามาสลับกันนะคะ ก็จะได้เป็นเซตของคู่อันดับ A1 คู่อันดับ B2 คู่อันดับ C3 และคู่อันดับ D4 ทีนี้คุณครูมีแบบฝึกนะคะ ให้พวกเราอยู่5 ข้อนะคะมีในหนังสือของพวกเราแหละคุณครูจำไม่ได้ว่าอยู่ในที่หน้าที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ในนี้คุณครูเปลี่ยนโจทย์นิดนึงก็คือว่าจงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์พร้อมทั้งหาโดเมนและ range นะคะ ถ้าเขียนไว้ข้างหลังก็คือหาโดเมนกับ range ของตัวผกผันนะคะคุณครูก็เขียนไว้ให้แล้วเราจะตอบสไตล์นี้นะ หนูหาก่อนนะคะว่า ตัวผกผันของ R คืออะไรหามาแล้วทีนี้ก็หาโดเมนของ R แล้วก็มาดูสมาชิกตัวหน้าของ R inverse ไม่ใช่ โดเมนของ R inverse นะคะเรามาหาสมาชิกตัวหน้าของ R inverse ว่าคืออะไร range ของ R inverse คืออะไรนะคะ ซึ่งมันจะ เหมือน ตรงที่คุณครูเขียนไว้ให้นี้เลยก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หา R inverse เนาะแต่เราจะสามารถหา range ของ R inverse ได้โดยดูที่โดเมนของ R แล้วก็หาโดเมนของ R inverse ได้โดยที่ดู range ของ R นะคะแต่นี้ให้หา R inverse มาเพื่อที่เราจะได้ไม่สับสนนะคะมีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อนะคะลูก 5 ข้อ นี่นะ